แล้วตีตาบอดมาสามตัว
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแนนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถไถคูโบต้า L3408 DI นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น DI นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับมีดดินหน้า และอุปกรณ์หลังคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผานหรือโรตารี่ก็ได้ครับ หรือจะ 3 ชิ้นจบๆ เพิ่มนิดหน่อยนะครับผม ตัวนี้เป็นรถไร่นะ ท่อนยังไม่ได้ตัดนะครับคันนี้ท่อนยังไม่ได้ตัดนะครับรถไล่สีสันสวยๆนะครับผมเครื่องดีเกียร์ดีนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมมองหา รถไถเล็กๆราคาย่อมเยาแล้วผมไว้ใช้งานไร่งานสวนนะครับผม ผมแนะนำเป็นคูโบต้า L34 DI นะครับผมราคาย่อมเยานะครับ รถตัวนี้มาในราคา 225,000 บาทเท่านั้นนะ 225,000 บาทเท่านั้นเองครับผม พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ 0813655997 0816055237 นะครับผมและอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม 0986232342 นะครับผม ติดต่อสอบถามได้ครับผมอ่ะเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วดูการขับเคลื่อนครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผมระบบไฮดรอลิกดีครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจแล้วผมรถไถคูโบต้า L3408 DI คันนี้ครับผม ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไปได้นะครับผม รถเล็กๆราคาเบาๆนะครับผม ย้ำอีกครั้งครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมรถไถคูโบต้า L3408 คันนี้นะครับผมติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้แล้วครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับผมขอขอบคุณครับ